รู้หรือไม่นี่คือเรือที่มีความพิเศษมากๆครับ เป็นเรือที่เรียกว่า FLIP นะครับ เป็นเรือชนิดที่พิเศษมากๆครับที่สามารถพลิกจากการเป็นแนวนอนกลายเป็นแนวตั้งอยู่กลางมหาสมุทรได้เลยนะครับ ซึ่งความพิเศษของการที่ flip เรือจากแนวนอนเป็นแนวตั้งครับ เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ของการทำงานนักวิจัยและพัฒนาทางทะเลนะครับ ซึ่งเป็นเรือลำเดียวในโลกที่มีความพิเศษแบบนี้เลยนะครับ หลักการทำงานของเรือลำนี้ครับ เวลาที่เรือจะตั้งแบบนี้เขาจะสูบน้ำทะเลเข้าไปในเรือนะมากถึง 700 ตันเลยนะครับ น้ำเข้าไปถ่วงถึงฮอท้ายเรือเนี่ย เรือก็จะพลิกตั้งขึ้นแบบนี้เลยครับ และพอเรือตั้งขึ้นแบบนี้ครับ หลักการเดียวคล้ายๆกับพวกแท่นขุดเจาะน้ำมันเลยครับ การที่คลื่นลมทะเลรุนแรงเนี่ย เรือแบบนี้ก็จะสามารถทำงานได้อย่างปกตินะครับ เรือลำนี้ถูกออกแบบโดยสถาบัน Scripps Institution of Oceanography นะครับ ที่ใช้วิจัยและสำรวจระบบนิเวศทางทะเล รวมไปถึงการสำรวจสิ่งแวดล้อมในทะเลน้ำลึกหรือทะเลโซนนั้นๆนะครับ ซึ่งมันช่วยทำให้นักวิทยาศาสตร์ครับทำงานได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็แม่นยำมากขึ้นครับจากเรือลำนี้นั่นเอง และนี่ก็เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่สุดพิเศษและน่าสนใจมากๆสำหรับมนุษยชาตินะครับ และใครชอบคลิปดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Follow ให้กับ Logistic Man ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหานวัตกรรมเจ๋งๆแบบนี้มาลงให้กับทุกท่านได้ดูตลอดไปเลยนะครับ